โอเค ขาแช่แข็ง ถ้าไม่แช่แข็งมันขึ้นราหมดเลย มาดูพลังเครื่องปั่นของเรา ใส่ขาเข้าไปนะ มาดูพลังมัน สามพันวอน ที่ไดโซะมีขายไม่แพงเลย สามพัน ต้องขอบใจน้องอิงมันแนะนำ นี่เรียบร้อยครับ นี่ก็จะเป็นนี้ เดี๋ยวเราเอาตะไคร้ใส่อีกเพิ่ม นี่ตะไคร้ของเรา ใครไม่รู้เอาแต่หางมันไปใช้ ตะไคร้ใส่เยอะหน่อย อร่อยดี มันก็เป็นเหมือนเครื่อง บดสับไอตัวไฟฟ้าแหละ แต่นี่มันแค่ใช้ดึง แต่มันบางหน่อย แต่เรามันก็ไม่แพงนะ ซื้อใหม่ได้ ถ้ามันแตกหรืออะไรก็ ใช้ดี เนื้อก็บดได้ เนื้อพวกใครจะทำแหนมทำอะไรทำได้เลย แต่ทำได้ทีละน้อย เนื้อถ้าจะบดก็คือ แนะนำให้หั่นเป็นชิ้นเต๋าเล็กๆก่อนนะ โอเค นี่แบบนี้เลย ต่อไปเราจะมาบดกระเทียมกับหอมแดง
เข้าใจเธอเก็บเอาไว้ ข่าวของฉันในใจทุกความรู้สึกทุกคำทุกความทรงจำทุกสิ่งที่เธอเคย
อันนี้เราก็จะหั่น ไม่เล็ก ใหญ่ๆหน่อยนี่
เธอคงไม่ต้องการ
เธอไม่ต้องบอกหรอกว่าเธอจะลา ไม่ต้องมาบอกหรอกว่ามีน้ำตา
ฉันจะนับในใจ
ต้องจะนับในใจไปซ่อนไว้ไกล
ไปซ่อนไว้
และไม่ต้องกลับมา
ไม่ใช่เธอก็ไม่เป็นไรหรอกนะไม่ต้องทนอยู่เพื่อรอวันจากลา
โอ้โห
เธออยู่ที่ใด
ในชีวิตนี้ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะมาเสียน้ำตาให้กับ การหั่นหอมเลยทีเดียว
ไม่ใช่เธอ
โอ้ย
เป็นไร
นี่
ขอให้เธอ
ก็จะใส่แบบนี้
ที่ตามหาส่วนฉัน
แล้วก็จะรอกระเทียมอีก
ความสุขที่ผ่านมาเคยถามกันในใจเธอสอนแล้วให้ฉันหาเธอกลับคืนมามันเป็นแค่ภาพลวงตาที่ติดในห่วงเวลาเธอจะไป ตัวฉันก็เข้าใจจะอยู่ให้ไหว จะไม่ต้องสนใจไม่ว่าได้ยิน
อะไรให้เธอเดินไป
ไม่ว่าจะเดิน
เท่าไร
นั่นไม่ใช่เสียงของน้ำตา เธอไม่ต้องบอกหรอกว่าเธอจะลา
ไม่ต้องมาบอกหรอกว่ามีน้ำตา
ฉันจะนับในใจไปซ่อนไว้
ไม่ใจ ให้ไกลและไม่
ต้องกลับมา
ไม่ใช่เธอก็ไม่เป็นไรหรอกนะ
ไม่ต้องทนอยู่เพื่อรอวันจากลาไม่ว่าเธออยู่ที่ใด
จะไม่ตามหา
Won't find you ไม่ใช่เธอก็ไม่เป็นไรหรอกนะ ขอให้เธอมีชีวิตที่ตามหา
ในชีวิตที่ตามหา
ส่วนฉันจะซ่อนทุกความสุขที่ผ่านมา
ผ่านมา
บอกฉันลืมตาขอให้ไม่เจอ
ไม่เจอ
ใจ ได้คำว่าไม่เป็นไร ซ่อนเธอให้ลึกเข้าไป ไม่ว่าจะต้องร้องไห้แค่ไหนจะไม่ตา
หอม แดง
มหา
กระเทียม อันนี้ไม่กดอะไรไม่ได้เนี่ยมันทำมาไว้ให้จับเฉยๆเนี่ยจับ โอเค ก็เร็วนะนะ ทำสำหรับหมักทำอะไรเนี่ย
ส่วนฉันจะส่งทุกความสุขที่ผ่านมา บอกฉันลืม
ไม่เจอ แล้วเราก็จะไปล้าง เรียบร้อยครับเห็นไหม ในนี้ผมก็จะปรุงเครื่องหมัก เครื่องหมักผมจะหมัก ทำไก่ ใต้น้ำ อันนี้ผมจะใส่มะแขวนด้วยนะ ใน
แอบเก็บความในใจไว้พาความปรารถนาเป็นจริง
เครื่องหมักเรา ใส่น้ำปลาร้าด้วย
เพราะเธอคือเจ้า
ผมไม่รู้ว่าเขาใส่อะไรมั่งใน
เดียวในความฝัน
เครื่องหมักไอเนี่ย
ที่ตามหา
เครื่องหมักไก่ใต้น้ำอ่ะ
แต่มันคงช้าเกินไป
ส่วนมากแล้ว คนที่คิดคนแรก แล้วมีคนเห็นต่าง
สายเกินไปจะ
เขาจะว่าบ้า
ออกมา
นี่ ซีอิ๊วขาวแต่สีดำใส่ลงไป
ฉัน จะเก็บข้อความในใจให้เป็นความลับต่อไปเสมอ
ไปเสมอ
ขอแค่ได้อยู่ภายในชีวิตเธอ เป็นได้เท่านั้นเพราะกลัวว่าวันหนึ่งเธอหายไป ฉันยอมเธอความจริงมันอาจจะไปทำร้ายเธอได้เป็นแค่
สูตรอร่อยเนี่ยสูตรเนี้ยอร่อยอันนี้มันเป็นไม่ใช่เบียร์นะรสชาติมันเหมือนเหล้า กับน้ำอัดลม น้ำสไปซ์ผสมกันกินเพียวไม่อร่อยเลยกินใส่น้ำแข็งอร่อย
ที่เธอไม่มั่นใจ หากยิ่งฝืนจะยิ่งเจ็บช้ำยิ่งตอกยิ่งย้ำให้ยิ่งปวดใจ
ตัวใหญ่มาก ก่อนอื่นเลยตัดอันนี้ออกก่อน
ยิ่งฝืนยิ่งห่างไกล
ไอ้เนี่ยน้ำมันเนี่ยแต่บางคนชอบว่ะไม่รู้มันชอบยังไงวะ
เสียที
เราไม่ชอบอะไรมันเหม็น ทิ้งไป ดูไก่โคตรจ่อยเลย มีเนื้อกินไหมเนี่ย
เสียที
เราจะไม่ทำแบบสับเล็กนะ ทำแบบใหญ่ๆเลย อยู่ชั้นสี่สับไม่ได้
ตอกยิ่งย้ำให้ยิ่งปวดใจ
เราจะใช้กรรไกรนะ เพราะว่ามีดมันสับไม่ได้
ยิ่งห่างไกล ถึงคราวต้องตัดใจ เสียที
เราจะทำแบบนี้นะแค่ตักแล้วก็เอาลงหม้อเลย
หากยิ่งฝืนจะยิ่งเจ็บช้ำ
หมักก่อน สับไก่เสร็จแล้วครับ คราวนี้เราจะมาใส่เครื่องหมักกัน
แล้วคืนได้โทรหาพ่อเลยปะ ไม่ได้โทร
ใส่ลงไปหมดเลย
พ่อไม่โทรหาเลย
แล้วเราก็จะมาคลุก เอาอะไรวะ อันนี้ดีกว่า เข้ากันดีแล้ว หมักทิ้งไว้ชั่วโมงหนึ่ง เดี๋ยวเรามาทำกัน ได้แล้วครับ เราจะใส่ใบมะกรูดลงไป แล้วเราจะใส่ในหม้อเนี้ย แต่พูดถึงอ่ะ มันก็เหมือนกับ ถ้ามีหม้อแรงดันอ่ะ ไม่จำเป็นต้องทำแบบใต้น้ำเลย ทำแบบเหมือนหม้อแรงดันได้เลย มันคล้ายๆกันแหละ สูตรเดียว แต่นี่โบราณ จะใส่ลง
พี่คุยกับใครอ่ะ ฮะ พี่พี่คุยกับใครเนี่ย
ใส่ในหม้อนึ่งนะครับ
ถ่ายคลิปเนี่ย
เออ เคี่ย เคี่ยให้มันเสมอเสมอ
ทำทุกอย่างเป็นสิ คุยกับเมียก็คุยถ่ายคลิปก็ถ่าย
อ้าว
กินเบียร์ก็กิน
เขี่ยให้มันเสมอเสมอนะครับ นี่ แล้วก็ไม่ต้องใส่น้ำ ปากหม้อมันเปื้อนก็เช็ดหน่อย อืม เสร็จขึ้นเตาเลย ขึ้นเตาแล้ว ถ้วยนี้บัง ติดแก๊ส โอเค เราจะไม่ใช้ไฟแรงนะ ไฟกลาง ไฟกลาง ผมไม่มีกะละมัง ผมใช้กระทะ แบบนี้ มีด้ามจับด้วย แล้วก็วางไปเลย รอ ถ้าน้ำในนี้ร้อน ก็เปลี่ยนน้ำ ทำสัก สักสามสี่ห้าน้ำไปเลย เพราะว่าไก่มันเหนียวมาก นี่ครับ มีน้ำ รอน้ำร้อน เนี่ย พอนี่ร้อนก็เปลี่ยนเลย โอ้เริ่มอุ่นละ เร็วว่ะ มาดูกันว่าเราไม่ได้ใส่น้ำเลยนะ เนี่ยดูน้ำ ตอนนี้น้ำร้อนละ จะเปลี่ยนละ หลังจากเปลี่ยนน้ำไปเจ็ดน้ำ แต่ว่าไก่มันเหนียวมากเลย ชิมแล้วโห ขนาดไม่ได้ใส่น้ำนะเนี่ย น้ำโคตรเยอะ ชิมชิม ชิมที่เป็นหนังๆมันจะรู้ว่ามัน มันเปื่อยหรือไม่เปื่อยนะ เอานี้แล้วกันนะ แต่น้ำมันอร่อยแล้ว ชิมแล้ว มาชิม ไก่ใต้น้ำกัน โม่นี่ นี่มีนี่ด้วย หมด หนัง นี่ อืม อร่อย อืม อืม เปื่อย นุ่ม แต่ถ้าไก่เหนียวมันต้องทำแบบนี้แหละ ถ้าทำนานๆอ่ะ หนังมันจะแบบเป็นวุ้นๆเจลลี่ อร่อยมาก มันจะกรุบๆ อืม อยู่ครบทุกนิ้วเลย อืม ดี อร่อย อืม เสร็จแล้วครับ ชิมแล้วด้วย อร่อย ขนาดไม่ได้ใส่น้ำเลยเนี่ย ดูน้ำมันเพียบเลย เป็นน้ำมัน ไก่เหนียวอะไก่ไข่เกาหลี มันไม่เหมือนไก่ไข่บ้านเรา มันจะตัวสีขาว มันมันไม่เหลือง แต่ก็เหนียวมาก ก็ทำไก่ใต้น้ำ คิดไปซะ เจ็ดน้ำ เปื่อย อร่อย